สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้กสิพามาเบิ่งควายงามราคาดีๆอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่น้ำคือเก่านะครับคอกควายงามบ้านหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งเพื่อนก็สิมีควายนะครับ เป็นควายแม่สาวนะครับ ลูกแรกนะพี่เนาะแม่สาวลูกนึงนะครับอยู่2ตัวนะครับสิมาเปิดให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลกับพี่น้ำกันครับผมว่าเพิ่นสิเปิดไลฟ์บันไดเปิดจังไดแน่นะครับมีนะครับก็สิมีอยู่สองแม่นะครับนี่มีนี่ที่อยู่ตอนหน้าผมนี่มีซื้อป่ะครับนี่แม่นี่
จ้า ชื่อแม่อันนางพิมพ์จ้า
เป็นแม่พิมพ์นะครับเนาะ
จ้า
แม่พิมพ์เฮาเป็นเชื้อสายไหนครับ
เป็นลูกหลานเพชรอุดรจ้า
ลูกหลานเพชรอุดรเนาะพี่เนาะสูง
สูง138จ้ะ
138อายุเท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
อายุ3 ปี 5 เดือนจ้ะ
3 ปี 5 เดือนได้จักลูกแล้วพี่
ได้ลูกหนึ่งจ้ะเพิ่นขอแบ่งไปลูกได้3
ลูกจักเดือนพี่
เดือนอัน
ลูก 3 เดือน
เพิ่นบ่มีเงินซื้อเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็เลยขอแบ่งลูกไปจ้ะ
อ๋อครับอ่ะพี่ดองเบิงแม่พิมพ์เนาะนี่เนาะ แม่พิมพ์มาพี่
แม่นพิมพ์
แม่พิมพ์นะซื้อพิมพ์นะครับแม่พิมพ์ตาแต้มแก้มจำชัดเจนนะอ่องคอชัดเจนครับสามอ่องผูกโบนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เบิงเล็บใหญ่เลยกับเล็บใหญ่ครับแม่พิมพ์เฮานะครับนี่3 ปี 5 เดือนนะครับอกเผาบักใหญ่เลยนะครับ กับเล็บใหญ่ สูง138เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
สูง138นะครับพี่น้องเบิ้งหลังกันนะครับนี่หลังนี่ครับสูง138มีขวนจับดีนะพี่เนาะ
จ้ะ
ขวนจับดีแข้งขาใหญ่นะครับลำตัวยาวนะพี่เนาะลำตัวได้ยาวแม่นี่ได้ยาวเลย
จ้ะ ยาวจ้ะ
ครับพี่น้องมาเบิ้งข้างหลังกันนะครับ อาจจะตกน้ำเลี้ยงเพราะว่าเพิ่งลูกเพิ่งแยกไปกับลูกดูดนมเนาะพี่เนาะ
จ้า
นี่ก็สิเพราะว่าลูกกับดูดนมกับมันออกนมไปพี่แยกไป3 เดือน
บ่จ้ะลูกยังอันบ่ออกนมจ้ะยังกินนมอยู่เลยจ้ะจ้ะ
กินนมอยู่ <laughs> เดี๋ยวเห็นแล้วมักมันวะ
ว่าแม่น
เพิ่นเห็นแล้วมักเลยขอแบ่งไปเลย
จ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมักเพิ่นก็เลยขอแบ่งไปเลย
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับแม่นี่นะครับสูง138นะครับลำตัวยาวนะครับ ทรงลูกดีอยู่พี่เนาะโบได้มาว่าท่านลูก ที่จริงว่าจะเปิดโค้มให้ลูกด้วยพี่
จ้ะ แม่
<laughs> แต่ว่าผมมาขอแบ่งไปก่อนแล้วอ่ะ
จ้าเงินเพิ่นบ่พอที่สิเอาแม่ลูกใจก็อยากให้ไปทั้งแม่ทั้งลูกอะ
ครับแต่ว่าเพิ่นก็เลยแบบเพิ่นมีทุนหน่อยก็แบ่งลูกให้
แม่
ไปพัฒนากัน
จ้ะ
ก็เลยเอาพี่น้องครับก็เหลือแม่พิมพ์นะครับสูง138อายุ3 ปี 5 เดือนนะครับอีกบ่กี่ มือกะขึ้นรอบไม้แล้วเนาะ
จ้า
ขึ้นรอบไม้ก็เลือกพ่อใส่เลยนะพี่เนาะ
จ้าเลือกพ่อพันธุ์ในดวงใจได้เลยจ้ะ
ครับ แล้วก็ แม่นี่เนี่ยจะเปิดไลฟ์ไหนพี่
แม่นี่จะเปิด75,000จ้ะ
75,000ต่อรองราคาได้นะพี่เนาะ
จ้า
ต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับแม่พิมพ์เฮานะครับ สูง138นะครับท้องที่2ยังว่างนะครับนี่นะครับ
จ้า ท้องว่างพร้อมผสมเลยจ้ะ
พร้อมผสมเนาะพี่เนาะ
จ้า
คือขึ้นรอบอีกเมื่อกี้มันก็ขึ้นรอบไม้แล้วก็พร้อมเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาใส่นะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ผู้ใดที่ว่าอยากมักสายพันธุ์นาเพราะว่าเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับโอ้ใหญ่ดีครับแม่นี่นะครับทรงลูกดีทรงลูกดีเนาะพี่เนาะได้เห็นลูกแล้ว
จ้าส่งลูกดีจ้าลูกโตใหญ่จ้ะ
โตใหญ่เลยเพราะว่าเพิ่ง3 เดือนเพิ่งก็มักเลย
แม่นเพิ่นมักลูกเลยจ้ะ
ลูกเฉพาะลูกกับพ่อได้ปล่อยไปเท่าไหร่พี่
เฉพาะลูกก็50,000พี่น้ำปล่อยไปจ้ะ
50,000แล้ว อู้เพิ่นก็แสดงว่าทรงงามเนาะพี่เนาะ
จ้าส่งลูกดีตัวนี้
พี่น้องครับนี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พิมพ์นะครับสูง138บวกนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันกะอีกบ่กี่มือก็ขึ้นรอบก็เรียกพ่อใส่เลยนะครับต่อรองราคาได้นะพี่เนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้พี่ ครับ
098-483-4418
ของพี่น้ำบ้านหนองกุงนะครับ เพิ่นเปิดแม่พิมพ์นะครับ สูง138ไว้ที่ เท่าไหร่พี่
75,000จ้ะ
75,000ต่อรองราคากันได้นะครับ แล้วก็สิมีนะครับ แม่นั่นซื้ออย่างครับเนี่ย
ชื่ออันนางมารวยจ้ะ
แม่มารวยอายุซ้ำกันเนาะ
จ้า 3 ปี 5 เดือนคือ
3 ปี5 เดือนกันแต่ว่าให้พี่น้าเพิ่นเก็บแม่พี่ไม่ก่อนเพราะว่าเพิ่นจับควายคนเดียวนะครับให้พี่น้องรอติดตามเบิ้งแม่นั่นพร้อมเนาะ
จ้า
ก็ให้พี่น้องให้พี่น้ำเก็บแม่พี่ไม่ก่อนนะพี่น้องครับ
ไปลูกปะ
ตัวลำตัวยาวนะครับ นี่ โอ้นี่ครับผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พิมพ์นะครับโทรมาต่อรองราคากันได้เลยนะครับ75,000ต่อรองราคากันได้ครับเดี๋ยว ให้เพิ่นเก็บแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งแม่มารวยนะพี่เนาะ พี่น้ำพาไปเบิ้งแม่มารวยกันครับนี่ อายุซ้ำกันเลยป่ะพี่
จ้า3 ปี 5เดือน
ลูกแรกคือกันบ่
จ้าลูกแรกคือกันจ้า
อันนี้ขึ้นไปนี่
อันนี้ขึ้นวันนี้แล้วจ้ะ
ขึ้นมื่อนี้เลย
จ้า
แม่มารวยเฮาสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่มารวยสูง134บวกจ้า
สูง134บวกนะครับ ขึ้นแล้วเมื่อนี้ครับ
จ้า
ขึ้นมื่อนี้เลย
ขึ้นแล้วจ้าพี่น้ำโทรนัดหมอมาแล้วจ้ะมื้ออื่นหมอสิมานั่นให้
ครับ ครับ
ถ้าแฟนๆผู้ใดสนใจจะให้พี่น้ำใส่พ่อพันธุ์ในดวงใจตัวใดก็มีบอกโทรมาต่อรองมาคุยกันกับพี่น้ำได้เลยจ้ะ
อ๋อ คือพี่น้ำนัดหมอมืออื่นสำหรับแม่มารวยเฮา
จ้าเป็นสัตว์แล้วจ้ะ
ที่จะผสม ก็คือขันพี่น้อง FC เห็นคลิปนี้อยู่ก็คือโทรมาหาพี่น้ำเลยว่าอยากได้พ่อใดมีจากตัวพี่มีพ่อใด
จ้า มีอันพ่อพันธุ์มี3ตัวมีบิ๊กเบิร์ดมีเบิ่มพันล้านมีก้าวเจริญจ้ะ
ครับ ครับ อ๋อนี่ครับ
มืออื่นเนี่ยจ้ะ
คือนี่ครับพี่น้องครับ แม่มารวยนะครับ สูง 134คือขึ้นมื้อนี้แล้วเราพี่น้ำเพิ่นนะครับ
จ้า จ้า
นัดหมอมานะครับ มื้อเช้าบ่พี่
จ้า
คือมื้อเช้านี่เพิ่นจะเอาพ่อพันธุ์ใส่เลยขันพี่น้องโทรมาก็คือเลือกให้พี่น้ำผสมให้ถาเลยก็ได้เนาะ
จ้าแต่ถ้าบ่มีคนโทรมาพี่น้ำก็สิเอาบิ๊กเบิร์ดใส่
จะมี อ๋อครับจะเอาบีเบิร์ดใส่
จ้า
ก็คือขันพี่น้อง FC เห็นนะครับน้องแม่มารวยนะครับ ลูกแรกนะครับ สูง134นะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ นี่อ่องคอมีเห็นนะครับ แข้งขาก็ดีครับพี่น้องครับ คือพี่น้ำเพิ่นนัดหมอไว้นะครับคันพี่น้อง FC ว่าอยากได้ พร้อมที่จะให้พี่น้ำผสมให้เลยก็คือเลือกพ่อให้โทรมาหาพี่น้ำแล้วเลือกพ่อให้เลยเนาะ
จ้า
ว่ามีบิ๊กเบิร์ด
อันเบิ่มพันล้านเก้าเจริญ
เบิ่มพันล้านแล้วก็ เก้าเจริญคันพี่น้องมักพ่อใดที่จะพร้อมผสมกับแม่มารวยนี่ก็โทรหาพี่น้ำได้เลยเพราะว่าเพิ่นจะ
จ้ะ
ผสมมืออื่นนะครับ
จ้ะ
คันพี่น้องว่ายังบ่โทรมามื้อนี้ก็เพิ่นสิเอาบิ๊กเบิร์ดใส่เนาะ
จ้ะ
แม่มารวยเฮาสูง134สิเปิดไลน์ได้พี่
สิเปิด65,000จ้ะ
65,000ต่อรองราคาได้เนาะ
จ้า จ้า
พูดโทรมาพูดคุยกันได้
คุยได้
แล้วก็พร้อมที่จะเอาพ่อพันธุ์ดีมาใส่มือเลย
จ้าจ้ะ
คือพี่น้องว่าขันจะได้แมวรวยปุ๊บขันคุยกันราคากันได้พี่ก็คือเลือกพ่อให้เลย
แบบทางใดเพิ่นบ่มีพ่อพันธุ์เพิ่นอยู่ไกลๆจังซี่น่ะเพิ่นก็เผื่อเพิ่นอยากให้พี่น้ำผสมให้พร้อมจังซี่น่ะก็โทรมาคุยกับพี่น้ำได้เลย
ครับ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 คือ อ๋อครับผมคือบางเทียเฮาไปพร้อมกับไปหาหมอยากใช่เนาะแต่ว่าอันนี้นะครับแม่มารวยคือพี่น้ำพร้อมจะเอาผสมให้เลยพ่อพันธุ์ได้ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นบิ๊กเบิร์ดเบิ่มพันล้านแล้วก็เก้าเจริญคือพี่น้องเห็นคลิปนี้นะครับแม่มารวยเนี่ยนะหน้าตาดีๆนะครับนี่อัตลักษณ์ชัดเจนปากคาบแก้วมีเห็นนะครับเอาให้พี่น้องเบิ่งบรรทายกันก่อนนะครับ
แม่น จ้ะ
นี่ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับยังแดงๆอยู่เนาะพี่น้อยเนาะบวมแดงเลยนะครับนี่
จ้าบวมแดงจ้ะ
เพิ่งขึ้นเมื่อนี้นะครับนี่
จ้าจ้ะ
บวมแดงเลยนะครับ ลูกแรกส่งไปแล้วเนาะพี่เนาะนี่ก็เป็นลูกท้องที่สองที่จะ
จ้า
ใส่ของแม่มารวยนะครับก็มีพ่อพันธุ์3พ่อนะครับให้พี่น้องที่ว่า
จ้า
FC นะครับต้องการแม่มารวยไปพัฒนาก็โทรมาหาพี่น้ำเลยนะครับว่าจะเอาพ่อใดใส่นะครับ65,000นะพี่เนาะ
จ้ะ จ้า
ต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพี่ ครับ ครับ
098-483-4418
ครับของพี่น้ำนะครับ บ้านน้องกรุงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เปิดแม่มารวยสูง134ขึ้นแล้วพร้อมที่จะผสมมืออื่นนะครับให้ พี่น้อง FC เลือกพ่อใส่เลยสำหรับคนที่ว่า อยากได้พ่อพันธุ์นะครับ ที่ว่าเอาไปแล้วนี่นำหาหมอยากอย่างสิบ่ต้องห่วงครับมื้อนี้พี่น้ำมีควายงามราคาดีแล้วก็พ่อพันธุ์ดีให้เลือกเลย
จ้าจัดให้แฟนๆ FC พี่น้ำเลยจ้า
จัดให้แฟน FC เลยเนาะพี่เนาะ นะครับอย่าพลาดนะครับคลิปนี้คือพิเศษให้เลยนะครับ พี่น้ำว่านะครับ พร้อมที่จะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ไปพัฒนาแล้วหาพ่อพันธุ์ยากนะครับ หาหมอยากนะครับนี่มืออื่นพี่น้ำเพิ่นสิผสมให้เลย ให้พี่น้องโทรหาพี่น้ำได้เลย เลือกพ่อได้เลย
จ้าผสมหมอมาผสมพี่น้ำก็สิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ให้เบิ่ง
ครับผมคือให้หลักฐานนี่ยังครบ
จ้า
พี่น้องครับผู้ใดที่ว่านะครับ สนใจนะครับ โทรมาเลยโทรมาพูดคุยกับพี่น้ำได้นะครับเพราะว่าจะเป็นแม่พิมพ์นะครับ75,000แล้วก็ แม่มารวย65,000คันเอาแพ็คคู่ไปเลยก็เปิดไว้140,000 คือราคาก็สิ
จ้า ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้อีกง่ายขึ้นอีกแล้วก็พร้อมที่จะได้พ่อพันธุ์ได้ดีกับแม่มารวยไปเลย
จ้า จ้า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีๆกสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับ